ไม่เจ็บด้วยนะ
ก็ มีลูกแก้วด้วยนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวมีดอก
โอ้โหเจ้าใหญ่มากเลยอยู่ในนั้น
กล้วยไม้ แล้วก็
เพลงเราอยู่ไหน
นี่ พร้อม แต่ รอนางรำค่ะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงเดี๋ยวเรารำพร้อมน้อง ใช่ รำพร้อมน้อง
เอาของใครนี่นะน้องละขยับเข้ามาให้ ไม่
ก็อุ้ยสวยงามมากนะคะ นายรำนางรำนี่โอ้โห อลังการงานสร้างเลยค่ะ ต่อมาทางนี้ก็ได้เนาะนี่ค่ะ นี่ น้องลาล่าก็ขยับไปอีกสักหน่อยลูก
นี่รำแบบฟรีสไตล์นะเนี่ยที่รำเนี่ย
อ้าวตามสบายเลย
ขึ้นมาข้างบนเลย
ค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นมาข้างบนเลยค่ะ จ้า
ข้างหน้าก็จะเป็นแบบที่เรา
ที่เราเคยรำกันนะคะ
อะไรนะ
อยากรำถวายก็รำ
จ้ะ
ส่วนน้องพลอยน้องลาล่าน้องเมย์ก็จะเอาแบบ
เดี๋ยวเหยียบจะติด
ทำไมแรง
นี่ค่ะในแถวนี้ก็นะคะ
ไม่ถอดก็ได้
รำกี่รอบคะ
กี่เพลง
อ๋อ
กี่เพลง
เพลงนี้ ให้หนูนำเพลงปู่ลูก
จ้ะ
เพลงของหนูเพลงเดียวนอกนั้นก็ของป้าๆกันแล้ว
จ้านั่นแหละ
ป้า
ป้าตาตาย
จ้าจ้า
ตายาย
ของ
ตายายแล้วนะ
เอาป้าตายชัดเจน
ลำเพลง
วางกระเป๋าไว้ให้เงินเต็มกระเป๋าตรงนั้นค่ะ ใส่พานเลยเนาะ ไม่เอาใส่พานเลยค่ะ ไม่เนาะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ใครคนหนึ่งครับ
โอ้รออีกคนนะคะ
ไม่ต้องถอดก็ได้ไม่ต้องถอด
ให้เกียรติปุ
ให้เกียรติปู่
จ้า โอ้ย
สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับผม
จ้ะ
การรำนะครับเป็น FC มาจากบางกะปิ
ถูกต้องป้าคำใสก็บางครั้งก็ดึงออกเพราะว่าหันใจแล้วมัน
แล้วก็มีน้องๆจำปานะครับ
โอ้
รำด้วยนะครับ
ได้ทุกสีเนาะสามสีพอดีสี่สีพอดีเนาะ สีเขียว สีแดง สีขาว ครบ
มันมืด
นี่
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะคะ
USB mode.
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยวายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาโค สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ยกยั่ว ยกยั่ว
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
ไปไหนมา FC บางกะปิค่ะ นี่ค่ะ
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋
ปูเอ๋ยปูเอ๋ยปูเอ๋ย
ย
ยกยั่ว ยกยั่ว
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
กราบลงไหมลูกพากันกราบลงไหม พากันกราบลงลูก เออ
น้องทำคนเดียวใช่ไหม รำอีกแบบ
ก็ทำไปดิ
เออรำไปเรื่อยรำเออ
เออทำไปเลยมึงอยากเพลงอะไรก็เปิด
เออเปิดเพลงเดี๋ยวเขาว่า
ขอเพลงป้าให้ป้าเปิด
อืม รำไปเรื่อย
คะ
เราจ้างกันแล้วจะได้มารำรวมๆกันไง
แต่เพลงอย่างเงี้ยก็ได้เปิด เปิดไปเลยครับ
USB mode.
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ